สวัสดีครับน้องๆนะครับ วันนี้พี่เคก็ มีกิจกรรมมาบอกในวันพรุ่งนี้นะครับผมน้องๆก็อย่าลืมรับ ฮีโร่ตัวใหม่นะครับ หรือกิจกรรมรับตัวละครตัวใหม่นะครับผมอ่าพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับผมเริ่มตั้งแต่ตีสี่นะครับ น้องๆก็อย่าลืมไปรับกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า แล้วด้วยกิจกรรมที่มาเปิดแล้วนะครับ ก็เป็นบูย่านี่นะครับ เป็นกิจกรรมลูกบาส น้องๆก็อย่าลืมทำนะครับ ที่เป็นลูกบาสวงกลมนะครับ เป็นกิจกรรม เข้ามาใหม่นะครับ น้องๆวิธีเล่นก็ไม่ยากครับน้องๆแค่ทำภารกิจที่อยู่ ขวามือครับ ล็อกอินเล่นเกมหนึ่งเกมสามเกมห้าเกมอ่าน้องก็กดรับกันไปเลยครับ ง่ายๆครับ แต่มันไม่จบแค่นั้นนะครับ น้องๆต้องเข้าไปเล่นนะครับ แต้มที่อยู่ซ้ายมือนะครับ น้องๆต้องโยนเข้านะครับ โยนเข้าตะข่ายนะครับ ถึงคะแนนมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนถึงหกสิบอ่าเดี๋ยวพี่เคจะมาเล่นให้ดูนะครับ ตอนนี้พี่เคมีอยู่ ยี่สิบสาม ลูกนะครับ วิธีเล่นก็ไม่ยากครับ แค่ดึงถอยหลังนะครับ อ่าครับ ผมก็โยนไปครับ ให้มันเข้าครับ ผม มันจะเริ่มขยับถอยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ น้องๆครับ อ่าเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆให้ดูนะครับ น้องๆต้องโยนไปเรื่อยๆครับ โยนไปครับ แต่บางครั้งพี่เคก็โยนไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกลูกอย่างที่เห็นหรอก ครับ น้องๆโยนไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พี่เคอยากได้สเก็ตบอร์ดมากกว่าครับ ไม่อยากได้อะไรเลย อ่า เราพยายามเล็งแม่นๆนะครับ พลาดแล้วกลับมาใหม่ไม่ได้นะครับตอม อ่า เราก็กดเริ่มไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เลยยี่สิบลูกละ อ่า เอ้ย เล็งดีๆครับ สูงเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไปสูงๆเลยครับ ไม่เข้าให้ลูกไปครับน้องๆ สังเกตไหมว่าลูกบาสมันเริ่มถอยไปเรื่อยๆครับ น้องสังเกตไหมเวลาโยนนะครับลูกบาสพี่ไหมครับ ตอนแรกมันอยู่ข้างหน้า มันเริ่มถอยมาไกลขึ้นเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ จะเริ่มโยนยากขึ้นยากขึ้นครับ น้องๆ อ่า น้องๆก็เล่นไปครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โยนบาสเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครอยากได้ตั๋วเพชรก็โยนให้เข้าหกสิบลูกนะครับ ถึงจะได้ตั๋วเพชรนะครับ skin ปืนนะครับ ตั๋วปืน skin ปั๊มปืนอะไรเงี้ย แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดเนี่ยโยนเข้าสามสิบ ความครับ โอ้ยไม่เข้าครับ เห็นไหมครับ บอกแล้ว พอมาเริ่มกันจะเริ่มยากครับ เราต้องมาลุ้นกันเรื่อยๆครับ เล็งดีๆครับ สูงไปก็ไม่ได้อีกครับ พลาดไปสองลูกแล้วครับน้องๆ หืม หืม ถึงแล้วครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว มันต้องพยายามปาครับน้องๆ ที่มันก็ไม่ได้ยากครับ ไอ้เวลาอยู่ไกลๆเนี่ย เราพยายามดึงถอยหลังไปให้สุดเลย เดี๋ยวโยนไปก็ชนนั้นเองอ่ะ มันก็โอกาสโอกาสเข้าเวลาโยนไกลๆก็ไม่มากน้องๆน้องๆก็พยายามโยนไปเรื่อยๆอ่าโยนไปเรื่อยๆ อ่าเมื่อกี้ฟุกน่าจะฟุก อ่า พี่เคก็จะได้สกีบอร์ดแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันว่าสกีบอร์ดตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าหรือเป็นสกีบอร์ดธรรมดา โอ้โหไม่เข้าอ่ะ ใจร้าย จะเข้าแล้วไม่เข้าใจร้ายครับเมื่อกี้ ขอโทษน้องๆครับชวนมาเวลานี้คือชวนผิดเวลาครับอยู่ช่วงถ่ายทำครับ ก็ อยู่ มีคนชวนเล่นเยอะมีแต่คนแบบ Unity อยู่ในช่อง YouTube นี่แหละ อ่าครับโอ้ไม่เข้าครับน้องๆครับ ขาดอีกไม่กี่ลูกเองจะครบสามสิบแล้วอีกสิบลูกสุดท้าย เฮ้ยอย่า สวยครับน้องๆ จะเข้าไอซีบอร์ดแล้วครับ ไม่อยากได้อะไรนะครับให้ได้แต่สกีครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้น้องๆดูว่ามันเป็นสกีว่ามีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า ครับเอฟได้ยังได้แล้ว โอเคครับเหลือเอฟเฟกต์ ครับผมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ อ่าถือว่าสกีตัวนี้สวยครับน้องๆ ครับผมก็ เดี๋ยวสวมใส่ไปเลยเดี๋ยวไปเล่นในเกมนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม อย่าเพิ่งชวนได้เป้า ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมก็วันนี้เคก็ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็พี่ฝากแชร์ด้วยนะครับผมพี่ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Protect those you love.